สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้ำปอนลุตซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาลองขับเจ้า Mustang คันนี้นะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับใส่เป็น ผมมีอันนี้เพียบเลยเนี่ย อยากจะขายนะ แต่มันขายไม่ได้นะ มีแค่นี้นะ เฮ้ยลืมขายอันนี้ตอนเปิดกล่องสุ่มนะ อันนี้ด้วย เบาะนี่นะครับ ชุดแต่งใส่แต่ข้างหน้านะ ส่วนเครื่องก็ใส่เป็น เครื่อง 12 ล้านนะครับ นี่ก็ใส่เป็น 2 ล้าน เทอร์โบเพชรนะครับ 10 ล้าน เบรก เป็นเบรกสีเขียวนะครับ ล้อเป็นล้อสีปกตินะครับ มาเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับ นี่นะครับ เบิร์นยาง นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ถ้าผมลงทัวร์นาเมนต์กับเล่นในนี้เวลามันจะต่างกันนะครับ นี่ 7.1 วินะครับ 7.1 กับ 9.8 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ